ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ ชุดนี้นะคะโทนสีแดงค่ะนะคะ ใช้ในงานปัจฉิมนิเทศนะคะ เจี๊ยบขอบพระคุณมากๆเลยที่ไว้วางใจดอกไม้กระดาษสารินลษานะคะ มาโดยตลอดนะคะ ติดกันหลายปีแล้วนะคะ ก็ชุดนี้นะคะโทนสีแดงค่ะ สองร้อยห้าสิบ ช่อนะคะ เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะที่ไว้วางใจ ในดอกไม้กระดาษสารินลษามาโดยตลอดเลยนะคะ ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ ใช้ในงานปัจฉิมนิเทศค่ะนะคะ โทนสีแดงนะคะ โรงเรียนไหนนะคะ อยากจะเพิ่มเติมนะคะ อาจารย์ท่านไหนอยากจะได้สีอะไรน้องๆนะคะ เลือกโทนสี มาได้เลยค่ะ น้องๆชอบโทนสีอะไรนะคะ หรือว่าโรงเรียนนะคะ เป็นสีประจำโรงเรียนนะคะ หรือว่าคุณครูอาจารย์ท่านไหนที่อยากจะได้สีอะไรค่ะ เพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกค่ะนะคะ หรือว่านะคะจะเป็นช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกเนื่องในพิธีต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นงานแต่งงานนะคะ ได้เลยค่ะ เจี๊ยบทำให้ได้ทุกโทนสีนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่ไว้วางใจนะคะ มาโดยตลอดเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ